สวัสดีครับ วันนี้ผมมา ไม่ได้มาครับนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่ skin ไอ ดี แท้ ไอ ดี ปลอมผมรู้แล้วแหละ บางคนรู้เยอะแล้วแหละ แต่ผมสอนใส่ skin ไอ ดี แท้ครับ ก่อนอื่น เข้าเน็ตไปเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ข้อสองเข้าเว็บครับ เว็บอะไรวะ ไหมครับ ดอทเน็ต นะครับ ง่ายมากครับ ไปที่ Spotify ครับ นี่ตัวนี้นะ สำหรับคนมี ไอ ดี แท้เท่านั้นนะครับ ไปที่ตัวนี้นะครับ Spotify นะครับ แล้วก็ไปที่ skin ครับ คลิกตรงเบลหรือตรง skin ก็ได้ ไปที่เบลครับ แล้วคุณก็เลือก skin ของคุณครับ อะไรก็ได้ สมมติผมเลือกไอ้ตัวนี้ก็แล้วกัน แต่ผมไม่เลือกหรอก เสร็จแล้วคุณก็กดอัปโหลดครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว แต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งครับ ถ้าคุณเอาจากเว็บนี้ อะไรวะ เว็บชื่อเว็บอะไรเนี่ย จำชื่อเว็บไม่ได้อะ เอ้ย ชื่อเว็บอะไรวะอ้า โอ้ อันนี้เว็บของผมเองนะครับ ผมรับทำ skin Minecraft ด้วย ดูสิ นี่ก็ครูก็ทำให้แล้ว ตัวนี้ก็ทำให้แล้วไอ้คนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็ไปที่วิดีโอดูดิ เซนเซอร์ครับ ตืด แล้วก็เนี่ยครับ เพเน็ตครับ เพเน็ตครับ นะครับ แล้วก็รอครับ สำหรับแบบนี้จะรวดเร็วทันใจมาก โอ้ ดูสิ ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ว่าพัดเกียจะสร้างฟาร์ม
เออสร้างเร็วๆดีวะ
สร้างไปเถอะ
ทำไมมันช้าอย่างนี้ เฮ้ย ทำไมวะ